อันนี้เป็นเกมนะครับ เกมที่ว่าขัดไม้ดีมีชัยนะนักเรียนนะครับ อ่านะครับทำเหมือนเดิมนะทำเหมือนแบบฝึกที่สองนะครับ ก็คือส่งไม้แล้วให้ไม้หนึ่งวิ่งมาอยู่หน้านะจนกว่าจะถึงเส้นชัยตรงนู้นครับอ่าเส้นชัยตรงนู้น
อ๋อใช่ไหมคะ
อ่าเส้นชัยตรงนู้นนะครับตรงนู้นนะเส้นชัยตรงเพื่อนนะครับโอเคนะ ทีมไหนที่ทีมไหนที่คนสุดท้าย คนสุดท้ายไปถึงเลยเพื่อนไปก่อนที่เพื่อนเลยเลยอยู่แล้วนะ เป็นผู้ชนะนะครับห้ามแตะแถวห้ามไม้ร่วงนะแบบ
ไม้ร่วง
ฟาวแพ้เลยนะครับฟาวเลยนะอ่ะพร้อมนะไม้หนึ่งพร้อมนะ พร้อม ไปเร็ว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 ไปเร็ว โอเค เมื่อกี้ทีมสีชมพูเข้าก่อนใช่ไหม อ่าเก่งมากครับเออ โอเค ละวง อย่าชะลอนะสุดนะสุดนะอย่าชะลอนะ